สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม มาสไรเดอร์เหมือนเคยนะผมนะ ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะผมนะครั้งที่แล้วเล่นเป็นเอ่อจะบอกว่าจะเล่น ครั้งที่แล้วเล่นเป็นสีฟ้านะตอนนี้จะมาเล่นเป็นมาสไรเดอร์คูกะแบบสีแดงเพียวเลยผมอย่างที่พูดเอาไว้นะผมนะ เออคลิปที่แล้วก็จะมีการบ่นเรื่องมาสไรเดอร์คูกะบ้างนะผมนะ เออบ่นเรื่องช่วงท้ายๆสามตอนนะแต่ที่แล้วนะ เออแต่จริงๆแล้วบ่นเป็นเอ่อ ช่วงที่ว่า เขาเรียกว่าบาคูบานะผมนะ บาคูบาแบบ สู้กันน้อยไปนะผมนะประมาณนั้นนะบ่นแค่ช่วงนั้นนะ แต่ตอนจบถามว่าดีไหมดีนะผมตอนจบก็ดีนะ เออเสียแค่เรื่องเดียวนะสู้กันแบบ หนึ่งนาทีสามสิบวิความรู้สึกไวมากนะผมนะ เออ <laughs> ไม่รู้มันเปลืองงบหรือไงนะ <laughs> เอามาสู้กันแป๊บเดียวนะผม อืมมาต่อกันเลยผมตอนนี้จะเล่นเป็นสีแดงเพียวๆนะ ตอนนี้ใช้ที่อัดหน้าจอ เอ่อที่ไม่ได้มากับเครื่องนะอันเนี้ยไม่ได้ใช้ที่มากับเครื่องนะที่โหลดมานะผมอันนี้นะ จะภาพแตกนะแต่ลื่นๆนะผมนะ เออน่าจะดูได้เป็นลื่นแหละแต่ว่าภาพไม่แตกนะ ตอนนี้จะเล่นยากหน่อยนะเพราะเราไม่เปลี่ยนร่างนะผม เสียกับดีเคดด้วย ตอนนี้จะใช้ท่าไม่ตายบ่อยนะผมนะเพราะว่าถ้าไม่ใช้ท่าไม่ตายเราสู้ไม่ค่อยได้นะผม เดี๋ยวจะเปียกดวงมา เรียกดวงมาก่อนเราจะชาร์จพลังบ่อยด้วยนะผม เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนร่างสู้เขาได้ โอกาสแพ้มีสูงผม อุ้ย อุ้ยโอ้ย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อืมเดี๋ยวเราจะใช้ไม่ตายต่อเลยนะผม ปุ๊บนี่เพื่อความไวนะผม แล้วกันแพ้ด้วยนะผมนะ เดี๋ยวจะแพ้เอาเนาะ แต่นี้เราจะไม่แพ้นะพอจะเล่นนะมาได้ด้วยคูกะสีแดงนะผม จะเปลี่ยนร่างก็จะอีกเรื่องนึงเล่นง่ายนะ อย่าว่าเล่นง่ายนะสีสีเปลี่ยนร่างก็จะไม่ไม่รอดเลยผมนะเจอมันยังไม่วายเลยผมนะ <laughs> อืมชาร์จ เรียกดวงมา เปลี่ยนร่างแล้ว เป็นคาบุโตะอย่าอย่าขออัพก็พอได้ไหมนะ อย่าขออัพก็พอนะอืม ถ้าโดดถึงไหมเนี่ยถ้าโดดถึงไหม ถ้าโดดถึงไหมถึงนะ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม่ตายนะผมเดี๋ยวถีบเข้าไปไกลๆก่อนมา นี่ อุ้ยมาใกล้ๆแล้วมา หนีบร้อยนะ ร่างนี้มาแค่ตอนเดียวเท่านั้นนะเนี่ย มาแป๊บเดียวเองนะ มามาตอนเดียวโผล่มาทำไมวะเนี่ยนะผมนะ <laughs> โอ้เขาถ่าลงทุนทาสีแล้วนะผมนะ เออ จะโผล่มาน้อยเกินนะเออเพอโผล่มาไรเดอร์คิกแค่นั้นแหละจบเลย <laughs> แล้วก็โผล่มาสู้กับตอนบากูบานะผมนะบากูบาอะไรทุกอย่างเนี่ยนะเรียกผิดขออภัยด้วย ไอ้เผ่าคูรุนกิอะนะผมเนาะ หัวหน้าเผ่าคูรุนกิอะ ปุ๊บ ปุ๊บ ถ้ามีตอนพิเศษให้เราก็จะดีมากๆผมจะดูอินกว่านี้นะ เสียดายจริง สำหรับผมนี่ส่วนตัวนะทำดีมาตั้งนานนะผมนะ โอ้ตอนจบน่าจะมันๆหน่อยนะ ขนาดไอตัวที่ตอนที่สามสิบกว่าๆมั้งที่สู้กับไอตัวขี่รถมอเตอร์ไซค์อะ ขนาดไม่ใช่ตัวบอสแท้ๆนะ แต่ว่ารอกินเวลามาตั้งสามตอนมั้งผมนะ เออทำไมบาคูบามันโผล่มาแป๊บเดียวเองอะขนาดเป็น last boss เฉยๆนะ เนี่ย มันโผล่มาแป๊บเดียวเองอะ นะ น่าเป็น last boss แท้ๆ จุ๊บ ใช้ท่าไม่ตายเลย อือหือพวกเราต้องเดี๋ยวเราจะตายอ่ะนะดูเลือดมันดิ เนี่ยเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนร่างนะ ขนาดไอตัวที่ขี่มอเตอร์ไซค์มันยังมาตั้งเกือบสามตอนนะสามน่าจะสามตอนได้มั้ง นะ ขี่รถซิ่งกันไปซิ่งกันมาทำไมบอส last boss มันมาแค่แบบ แป๊บเดียวสู้มันต่อยสามสิบวิได้มั้งนะโคตรไวอะนะเออ เราเห็นมันสู้กันจริงๆจังประมาณสามสิบวิได้น่าจะประมาณนั้นนะโคตรไวอะนะต่อยกันคนละหมัดคนละหมัดนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างคนนะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกเลย มันคอกอัพเลยเลยวะ เปลี่ยนเป็นดีเคละ โอ้ยเรากำลังจะตายนะผม เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม่ตายเลยนะบอกจะใช้ท่าไม่ตายบ่อยนะเรียบร้อยนะชนะนะผม ไป ผมกำลังดูไปเป็นอินเลยอะเสียดายตอนท้ายจังผมนะเสียดายมากแล้วไม่มี ดับเบิลยู ต่อด้วย ผมเลยคาใจมานะเออ ถึงจะบอกว่าเอ้ยแต่จริงแล้วมันมีเรื่องอากิโตะนะผมที่ต่อกันนะเอออากิโตะลืมบอกไป อากิโตะนะต่อกันแต่เหมือนไม่ต่อนะผมนะเอออยู่จักรวาลเดียวกันน่ะเออประมาณแบบอยู่จักรวาลเดียวกันแต่ไม่ต่อกันประมาณนั้นนะ เอ้ยไม่อยู่จักรวาลเดียวกันแต่เราไม่เห็นประมาณนั้นนะผมนะ อากิโตะผมก็ดูจบไปแล้วนะผมนะเออผมลืมบอกไปผมเลยเคยพูดอย่างนี้นะ อากิโตะผมก็ดูจบไปแล้วนะดูก่อนคุกะนะผมนะ คุกะกับอากิโตะอากิโตะผมมองว่าเท่กว่านะผมนะเออดีไซน์เท่กว่านะอืม ชอบคุอากิโตะนะเท่เท่ แต่เนื้อเรื่องผมให้คุกะนะเออเนื้อเรื่องให้คุกะเลย คุกะสนุกนะผม เนื้อเรื่องให้คุกะนะผม เด็กดวงม้าผม อุ้ยโดนทุกคน เราจะแพ้ไม่ได้นะผม เราเป็นมากะสีแดงนะ อืม เด็กดวงมา อู้เขาเปลี่ยนร่างอ่ะสวยแล้วผม เดี๋ยวนั่นเสร็จเราต้องใช้ท่าไม่ตายต่อนะ มา เพื่อเพื่อถ่วงเวลาให้เขาถ้าไม่ตายหมดนะ เรียบร้อยอ่ะ ถ่วงเวลาไว้นะ ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้นะ อ๋อตอนนี้ผมกำลังดูฮิบิกิอยู่นะผมนะเออนะ ตอนนี้กำลังดูมาสไรเดอร์ฮิบิกินะผมนะ ดูได้ตอนที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งนะเพิ่งเริ่มดูนะ อันนี้ต่อยธรรมดาก็น่าจะตายนะเรียบร้อยนะไปต่อคู่ที่สามต่อเลย คู่สุดท้ายเอาไม่ใช่นี่หว่ามันยังไม่ตายมันยังไม่จบนี่มา อ่า อืมอืมอืม อืม เรียกด้วงมา ให้ด้วงมันซัดไปไกลๆนะผม เปี้ยงเฮ้อมันทำอะไรจับทุ่มหรือเปล่า อ๋อ ชาร์จก่อน ปุ๊บ นี่ อืมนี่ ใช้ไม่ตายเลยปุ๊บนี่เพื่อกันตายนะผมนะตอนเราไม่เปลี่ยนร่าง อย่างน้อยให้เขาเลือดลบแย่สีแดงเหลือครึ่งหนึ่งก็พอนะผม อืม กดข้ามเลยนะผมกดข้าม ปุ๊บนะต่อยธรรมดาก็น่าจะตายแล้วเดี๋ยวเรียกด้วงมา ปื๊ด เรากำลังจะเรียกด้วงมานะผมน่าจะตายนะ มาดูกันเลยตายไหม อ่าเรียบร้อยครับผม มาชนะนะผมตอนนี้คู่สุดท้ายของจริงนะ อืม จากนี้ก็บ่นครูไก่ยังไม่หวานนะผมเออบ่นช่วงท้ายนะ <laughs> เจอกับอิกสะนะผมนะเออ เจอกับอิกสะนะจากเรื่องคีบะเมื่อไอตัวเมื่อกี้เลยนะผมนะเออนะ คีบะก็เท่นะอืมส่วนตัวว่าเท่นะ แต่เนื้อเรื่องมันดูไงไม่รู้นะผมนะโอ้คนสนุกก็สนุกนะ แล้วผมเฉยๆนะ <laughs> อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้ว ผมชอบแนวลึกลับลึกลับมากกว่านะคูกะเนี่ยสมจริงมากครับผมนะ บอกเลยว่าสมจริงมากถึงถึงจะให้หักคะแนนตอนท้ายไปก็เถอะนะ แต่ในเรื่องก็ถือว่าสนุกจริงนะ ยอมรับเลย เมื่อก่อนไม่เคยชอบเลยนะคูกะต้องพูดตรงๆนะส่วนตัวนะ อืมเมื่อก่อนเลยบอกเลยว่าเฉยๆคูกะมาก พอได้ดูเท่านั้นแหละอินเลยนะผมนะเออ ต้องยอมรับว่าเรื่องสนุกจริงๆและเข้มข้นมากนะผมนะ มาดูมาสไรเดอร์สมัยนี้สิ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่เลิกดูเลย <laughs> นะ มาใช้ท่าไม่ตายเพื่อกันกันตายก่อน ปุ๊บเขาเปลี่ยนร่างด้วย อืมกันตายเลยนะ มาเรื่อยๆสมัยนี้เป็นขนมไปแล้วนะผมนะปั่นขนมเล่นกันไปซะละนะ <laughs> บ้องเบลมันไปเลยนะ ต้องแบบยุคยุคแบบยุคเก่าจริงๆนะสนุกจริงๆนะพวกมดดงมดแดงนะ ยอมรับเลย ยุคนั้นสนุกมากเลยดูมืดมนนะ อย่างผมนี่ แซด โอ นี่ชอบเลย แซด โอ ก็จะมีพวกชินนะผมนะยุคที่มืดๆนะ พวกชินปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย โอ้ยจะตายเอาเนี่ยมันจะแพร่มนะ เฮ้ยผมใช้ท่าไม่ตายเลยดีกว่านะ กดไม่ติดกดไม่ติดทำไมกดไม่ติดอ่ะท่านผู้ชม อืมเรียบร้อยนะ ก็จะมีพวกชิน Kamen Rider ชินนะผม แซด โอ นะแล้วก็ J นะผม สามเรื่องนี้ผมดูครบหมดแล้วนะอืม มี J ดูไปสองรอบนะผมนะ ชินดูไปสามรอบนะพอดีผมโหลดลงเครื่องเลยนะผมชินนะแล้วก็ แซด โอ นี่ดูไม่กี่รอบละดูเรื่องแต่เด็กละ นะแผ่นซีดีก็มีในเครื่องก็มีนะผมมาโหลดเก็บไว้นะ ในตาที่สองละ เออ สัตว์ประหลาดน่ากลัวน่ากลัวผมโคตรชอบเลยนะ แบบดูดุดันเนาะเกงขามดิ ปุ๊บ อืม ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ยโดนปัดสักกระเด็นเลย โอ้ยแล้วดอกสีแดงละ จะแพ้ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เรียกดวงมา ดวงมีตั้งนานไม่เรียกนะผมโมเตโมนะผมนะ เออ อยาก อืมไม่โดน อืมผมจะตายนะผมต้องกดต้องกดต้องกดใช้ท่าไม่ตายละกันตายก่อนอืม ของเขาเลือดแทบไม่ยุบเลยอะ ในในไฟที่สามแน่เลยผมนะ อืมล่วงไปเดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายบ่อยกดชาร์จรอเลย ตุ้มดิตุ้มดิตุ้มไปสินะผม นี่ กดละ ต้องปัดให้เข้าไปไกลก่อนนะ อืมมา ชาร์จชาร์จชาร์จ แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายต่อ อุ๊ยจุ๊บ จุ๊บนี่เรียบร้อยนะผมน่าจะได้อีกครึ่งนึงเนาะอืมการตายการตายไม่กดกันนะผมนะเพราะปกติผมก็เล่นลำบากอยู่แล้วนะผมนะแบบมือใหม่มือใหม่เล่นนะอืม ขนาดเปลี่ยนร่างผมยังไม่วายเลยนะผมนะ นี่ร่างไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่างเลยนะ ก็คือแบบกากเองด้วยนะ โอ้โหเรียบร้อยชนะไปนะผมนะเออแบบโกงเขานะผมนะเออจะได้ไม่ตายบ่อยๆก็จบไปที่เรียบร้อยนะผมนะคู่ที่สามเรานะอืม แค่นี้ก็รอไปผมไปสามสี่จิกแล้วนะผมนะเออต่อไปก็เจอกระเด็นโอยกันมั้งเนี่ยนะ วันนี้ขอจบคลิปไปนะครับตัวนี้ผมครับผมบ๊ายบายนะเอามาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ก็เป็นครบสีร่างพอดีนะอืมสีฟ้าสีแดงสีเขียว นะ อืม บ๊ายบายครับผมสีม่วงนะบ๊ายบาย